สวัสดีค่ะ 10 เรื่องที่พ่อแม่ยุคใหม่ต้องเข้าใจก่อนจะสายเกินไป จากคุณพศิน อินทรวงศ์ 1. เราให้ชีวิตลูกแต่ชีวิตลูกไม่ใช่ของเรา ให้เขาเกิดมาเพื่อตัวของเขาเอง ไม่ใช่เพื่อเราผู้ให้กำเนิด 2. ระบบการศึกษาอาจไม่ใช่ที่พึ่ง อย่าฝากความหวังทั้งหมดไว้กับโรงเรียนและครู พ่อแม่ต้องพึ่งพาตนเอง พัฒนาตนเองให้เป็นคนใฝ่รู้ เมื่อพ่อแม่เป็นผู้รอบรู้ หนทางในการแนะนำย่อมกว้างขวางไม่คับแคบ 3. ปลูกฝังค่านิยมร่วมสมัย เพราะโลกยุคใหม่คือโลกของความแตกต่างหลากหลาย คือโลกแห่งการเชื่อมโยงของคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างค่านิยม การยึดติดว่าความคิดใดความคิดหนึ่งดีที่สุด โดยไม่รู้จักยืดหยุ่น และเคารพบริบทของสังคม ย่อมทำให้เขากลายเป็นคนโลกแคบ มองไม่เห็นความจริงอีกด้านของสิ่งรอบตัว 4. การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าทำได้พ่อแม่ควรผลักดันทุกวิถีทาง เพื่อให้เขาพูด ฟัง อ่าน เขียนได้อย่างน้อย 2 ภาษา ในระดับเดียวกับเจ้าของภาษา เพราะภาษาคือกุญแจพื้นฐาน สู่แหล่งโอกาสมากมายในโลก 5. เทคโนโลยีเป็นสิ่งจำเป็น โลกจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว เทคโนโลยีจะกลายเป็นพื้นฐาน และเป็นเครื่องมือชิงความได้เปรียบของโลกยุคใหม่ โดยส่งเสริมให้เขาได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้เต็มที่ ตั้งแต่ 7 ปีแรก โดยแบ่งเวลาอย่างเหมาะสม 6. คุยกับลูกด้วยข้อมูลเหตุผลให้มาก หลีกเลี่ยงการคุยกับลูกด้วยความเชื่อ หรือความคิดเห็นส่วนตัว บทสนทนาเช่นนี้จะทำให้เขาเป็นผู้แม่นยำในเหตุผล มีตรรกะ มีการเรียบเรียงความคิดอย่างเป็นระบบและเฉียบคม 7. ระวังคำพูดของพ่อแม่ที่นำไปสู่ทัศนคติที่ว่าชีวิตของเรา คือสิ่งที่ตกอยู่ใต้ข้อจำกัด ควรพูดให้เขาเห็นว่าชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ และความหวัง 8. สอนให้เขามีมารยาท ความขี้ขลาดกับการมีมารยาทอยู่ใกล้กันมาก ต้องดูให้ดีว่าลูกของเราเป็นแบบไหน เป็นเด็กมีมารยาทหรือกลายเป็นเด็กไม่มีความกล้าไปแล้ว 9. ระวังการรักลูกแบบผิดๆ อย่าทำอะไรให้เขาทุกอย่างอำนวยความสะดวกแต่พอสมควร แล้วปล่อยให้เขาเผชิญความยากลำบาก รับผิดชอบตนเองไปตามวัย อย่าลืมว่าโลกใบนี้ไม่ได้มีแต่คนที่รักลูกของเราเท่านั้น คนที่เปราะบางเกินไปจะอยู่ได้ยากในวันข้างหน้า 10. ในโลกยุคใหม่ มนุษย์เราจะมีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้น ความรู้เรื่องการเงินคือสิ่งสำคัญมาก เรื่องนี้ยิ่งรู้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น 11. อายุและคำสั่งสอนต้องมีความสัมพันธ์เหมาะสมไปตามช่วงวัย แรกเกิดถึง 7 ปีมีท่าทีการสอนด้วยความอ่อนโยน 7-14 ปีแนะนำเฉพาะสิ่งที่จำเป็นจริงๆ ไม่ต้องสอนทุกอย่าง เปิดโอกาสให้เขาเรียนรู้ผิดถูกด้วยตนเอง 14-21 ปี อยู่เคียงข้าง คอยสนับสนุนผลักดันและเป็นหลังบ้านที่ดี 21-28 ปี ให้เกียรติเขาเหมือนผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะคนหนึ่ง 28 ปีจนชั่วชีวิต เรียนรู้จากเขาให้เขาเป็นครูของเราบ้าง หวังว่าบทความนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณบทความดีๆ จากเพจคุณพศิน อินทรวงศ์ด้วยค่ะ